แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีขนมคลีนๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีอยู่สองอย่างเนาะจะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยอะไรก็ได้นะขอให้สุกๆ แล้วก็จะมีเซียนท้อเนาะเซียนท้อก็ค่อนข้างสุกมากนะคะ ให้เราแกะเปลือกออกแล้วก็เมล็ดเซียนท้อนี่เอาออกด้วยนะนำมาบดรวมกับกล้วยเลยค่ะ เอาให้ละเอียดเลย พอบดละเอียดแล้วนะคะ ก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไป ข้าวโอ๊ตสามารถใช้แบบควิกโอ๊ตก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแบบเกล็ดแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ กะปริมาณเอาได้เลยนะคะ กะว่าคนให้เข้ากันแล้วไม่เหลวจนเกินไป เราจะไปเตรียมถาดอบค่ะ ซึ่งจะรองด้วยกระดาษรองอบอีกทีนึงนะคะ วางในถาดแบบนี้เลย จากนั้นก็ให้เราตักส่วนผสมใส่ลงไปเกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ ความหนาบางก็แล้วแต่เราเลยนะคะเพื่อน ถ้าใครอยากให้หน้าเนียนๆนะคะ ก็สามารถใช้ถุงร้อนนะ วางด้านบนอีกที แล้วก็ใช้มือลูบๆนะคะ รีดให้ทั่วๆได้เลยเราจะอบที่ไฟสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือว่าจนกว่ามันจะแห้งนะคะ มันทานได้อยู่แล้วนะ อบแค่พอแห้งก็ได้ค่ะ หรือว่าใครอยากให้กรอบมากขึ้นก็อบนานขึ้น อีกส่วนนะคะ มันเหลือนิดหน่อยเราก็จะเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน ทำให้บางๆเลยค่ะ สำหรับอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเราใช้ไฟประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ เวลาก็ สิบห้าหรือยี่สิบ นาทีประมาณนี้ หรือว่าจนกว่ามันจะแห้งนะคะ หลังจากที่อบเสร็จแล้วก็ให้เราพักให้หายร้อนก่อน ค่อยแกะกระดาษออกเนาะ มันจะได้ไม่ติดค่ะ พอเย็นแล้วเราก็จะลอกกระดาษออกได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็ค่อยนำไปหั่นเป็นชิ้น เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะ จานพูนๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวที่ทำในหม้อทอดจะค่อนข้างบางนะคะ ถ้าอยากให้กรอบก็อบเพิ่มได้นะ เราเอาแค่พอมันเหนียวๆนะคะ หนึบๆหน่อยเนาะ กลิ่นของกล้วยไม่ค่อยมีนะคะ เพื่อนส่วนใหญ่มันจะเป็นกลิ่นเซียนท้อซะมากกว่า ซึ่งเขาจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยเนาะ บอกไม่ถูกจริงๆต้องหามาทานดูนะคะ ลักษณะของเซียนท้อเนี่ยเนื้อมันจะคล้ายๆไข่แดงที่ต้มสุกแล้ว ส่วนรสชาติจะหวานแล้วก็มีความคล้ายมันประมาณนั้นนะคะ ลองไปหามาทานดูค่ะ